บีบแล้ว มันได้บีบแล้วเสียดาย
แมงวันทำไมไปขี้มั่วขนาดนั้นวะ แมงวันก็ไปขี่ใต้ตาคนนั่งสั่น จะบอกว่าเพลงดัง อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ว่าดนตรีอันนี้เพราะจัง
ลายเย็น
เออ
วงเราชอบเอาไปเล่นก่อนแข่ง
เออ อ๋อ พี่แอนกิน overnight oat ไหมคะ อยากกินค่ะ แต่ไม่มีโอกาส ได้กินได้ทำกินสักที
คืออะไรอ่ะ
overnight oat มันก็จะเป็น นม แล้วก็มี
ใส่โอแช่
ใช่แช่เย็นกินกับผลไม้ตอนเย็น
ทำไมทำอย่างนี้ ไม่อ่ะ
มันไม่ได้เหรอ
มันจะเลยดีอ่ะ ผมก็มากินกราโนล่าแทนเองใส่เทงข้าวโอ๊ตแล้วก็ใส่นมแล้วก็เข้าตู้เย็นไป
แต่มันต้องแข็งไง มันต้องแข็ง มันค่อยจะอร่อยใช่ไหม
ครับพี่
ขอบคุณมากค่ะ ถ้ามันได้ที่แล้วพี่แอนจะเอาฟิลเตอร์ออก นี่ โอเคละ จริง ๆ สภาพผิวมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปหรอกทุกคน พี่เพชรพลอย แต่หนูไม่รู้ว่าความหมายดีของหนูคืออะไร แต่ดีอ๋อของคนอื่นคืออะไร แต่ความหมายดีของหนูคือ โชคดีที่ไม่เป็นสิว โชคดีที่ รูขุมขนก็ไม่ได้กว้างมากอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ก็แต่งหน้าทุกวัน พรุ่งนี้ทำไปให้กิน ออกจากบ้าน สี่ทุ่มครึ่ง ค่ะ 5 ทุ่มประมาณนี้
เครื่อง
เขาบ่ได้
ตกเวลานี่ตอนได้หาวรถ
ขึ้นกับรับถึงรถ พี่ใน TikTok ไลฟ์ไหม ไม่ได้ไลฟ์เลย กลัวตอบคำถามไม่ทัน แอนบอย ขอบคุณค่ะ มีแอดมินไปด้วยไม่ทราบค่ะ แกยังไม่กลับมาเลย ถ้า TikTok คนดูเป็นหมื่นค่ะ อ๋อ พี่แพมขอบคุณมากค่ะที่ทักทาย อืม
แต่เอวิลุกจากหัวแกขนาดนี้
ตักกี้ด้วยใส่ใหญ่ๆคือสวย
โอ้โห
ใหญ่เท่ากับสวย
แล้วทุกวันนี้เราบอกว่าแม่ได้มันเค็มไป ลงแต่ก่อน
สูตะกี้ลูกอีหยังสมัยยุค90ค่ะ แม่มาส่งกำลังใจขอบคุณค่ะ
เออผมเกาหลีปะ
Walk in ได้ค่ะ Walk in ได้ ขนมควีนมาเลย สวัสดีค่ะเป็นคนกาญจนบุรี โอ้ยขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ยินดีที่ แวะมาทักทายกันนะคะพี่ วันนี้สู้ๆนะ ส่งกำลังใจ ถ้ามันมีคำถามแปลกๆ ขออนุญาตบล็อกเลยนะคะ เพราะแอนรู้สึกว่า <laughs> บางที มันมาแปลกๆอะ เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ แต่งหน้าเหมือนลิซ่า แต่งหน้าแบบลิซ่าเหมือนใหม่พัชรีเลย
เอา
ก็เลยไม่ตอบ ทีนี้เขาก็เลยพิมพ์มาถามเลยว่า พี่แอนอยู่บ้านหลังไหนคะ ก็เลยบอก ทันไหมนี่ ผิดไหม ผิด ส่งกำลังใจจากกระบี่ โอ้ยอยากไปเที่ยวจังเลยอะกระบี่อะ ทะเลคงสวยมากเลย ส่งกำลังใจให้นะลูก คิดถึงขอบคุณนะคะแม่ รอกอดพี่แอนที่นางรองปีหน้านะคะ เจอกันเลยนะ ขันเปิดหนังสือก็อยากนอนอยู่เด้แอบแอบอยากนอนเนาะ
เราชอบเปิดนอน
เหรอ
ใช่ หมอลำ เขาชอบเปิดกัน
ค้นหาซีใน YouTube อะ เพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ มันต้องเป็น cover อะไรเงี้ย เป็น cover เป็นเพลงที่ไม่ใช่ต้นฉบับร้อง รอคอนเสิร์ตใหญ่นะคะ ดูอีกทีนะ ไม่100%นะ ไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวนะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง รักเพียนพี่บอยติดตาม <laughs> ขายได้กี่ชุดคะวันนี้ เยอะอยู่ค่ะ หนูจะไปหากล่องมาใส่ได้ไงไม่รู้พรุ่งนี้ ต้องให้พี่มด เขียนมา
ความลับ
เนี่ย ความลับอ่ะ ที่เห็นมันออร่าไม่ใช่อะไรนะเนี่ย เตรียมขาหมูนางรองว้ายแรงมาก
วันนั้นแม่เราบอกว่าอะไรแต่ว่าอะไรเดี๋ยวนี้เนี่ยนะมันออร่าเนาะมันไม่ค่อยเหลืองเหมือนแต่ก่อน <laughs> มันแตกหนาเนี่ย
ยายแตนแล้วมาเดี๋ยวนี้นี่แหละมันออร่าเนาะมันไม่ค่อยเหลืองมันแต่ก่อน
จะแตน
มันแตกหนาประสัน
โรคผิวอะสันติ
ก็สมุยรออยู่ อุ้ยขาหมูจะกินได้ไหมเนี่ย พี่แอนขอลดน้ำหนักลงอีกสัก2 กิโลพี่แอนกินได้เลย
ลามมาก่อน
เผื่อมันเด้งขึ้นมาไง มันจะได้แบบ คือกินมันก็กินได้แหละ แต่ว่ามันอาจจะแบบ กินแบบคำสองคำได้ไหมอ่ะ นึกถึงความจุยซี่ของมันอยู่นะ เพราะว่านี่เป็นคนชอบกินขาหมูมากนะคะ
แต่ก่อนมันมาอยู่มันเหลืองเหลืองดิ
ถ้าพี่มดผ่านมา อืม ชอบไลฟ์ขายชุดวันนี้ เออ เอาอยากเอากล่องพัสดุให้เลยค่ะ อยู่ของจริงเหรอ พี่มดอยู่คลอง พี่ทักมาหาหนูหน่อย <laughs> เดี๋ยวหนู พี่เป็นร้านขายเหรอคะ หรือว่ามีเยอะ พอดีที่บ้าน ไม่มีกล่องเลย มีแต่แบบ มีแต่ซอง วันนี้แสดงไหน ตำนานคนอีสาน พระรามสาม มอสบอยสองเพลงมั้งคะ
บน
เปิดวงใหญ่27กันยา
แปรงรองพื้นให้หน่อย
ใกล้บ้านคุณเอาร้านพัสดุโอเค คลอง7ใช่ไหมคะเดี๋ยวหนู ชื่อร้านอะไรคะ ลดน้ำหนักตามน้องแอนเหลือ46แล้วอกหักหรือลดอะไรลดทักในเฟซได้ค่ะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวหนูอุดหนุน เอาไปส่งกับพี่ได้เลยไหมเผื่อหนูแพ็คแล้วก็อีกวันต่อมาหนูก็จะฝากพี่มดไปส่งกับพี่ได้เลยเนาะ โอเคจะได้อุดหนุนกันน่ารักอ่ะ ทำไมอกหักพูดดีๆแฟนนอกใจหรือเรานอกใจแฟน
ข้างบน
เมาซีเมาหน่อยพี่แอมเมาหน่อยเร็ว46นี่ไม่ธรรมดาเลยนะ ก็เท่ากันอะประมาณตอนนี้ แต่ว่าเมื่อกี้44ใช่ไหมฉันก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงเพราะว่าฉันรู้สึกว่าตัวเอง เหมือนซอมบี้เกินไป อ๋อพี่เป้มาส่งประจำจริงเหรอได้เลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูให้แก วิ่งเอามาส่ง หรือว่า เอางี้เดี๋ยวคุยกันให้เขาส่งแก๊ปมาดีกว่า FC ซิดนีย์แหม เพื่อนคุยสาวในแชทนั่น เห็นไหม นิสัยไม่ดีเลย คอเจม แต่ก็อยากไปซิดนีย์นะ อยากเดิน ช่วงนี้เป็นบ้าเดินมากอะตั้งแต่กลับมาจากญี่ปุ่น วันนี้ก็ชวนแมนไปออกกำลังกาย แล้วก็เดินได้เกือบ20 นาทีเนาะวันนี้เนาะ
25 33เกือบครึ่งชั่วโมงอะ
เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาซิทอัพอีก30เพราะว่าไม่ได้ทำนาน เริ่มมาที่เริ่ม30ก่อนเพราะว่า แต่ก่อนได้ตั้ง90กลับมาไทยวันไหนอะเพื่อน ให้กำลังใจนะพี่แอม FC เกาหลีใต้ค่ะพี่เกาหลีเป็นไงบ้างคะ เข้ายากเหมือนแต่ก่อนไหม รอลุ้นชุดจะมานางรองปีโอ้ปีหน้านี่คือแบบ ไม่ใช่คอลเลกชันนี้อยู่แล้วอะ จริงเหรอ น้องแอนในอนาคตมีแผนที่จะทำธุรกิจแบบเสื้อผ้าน้ำหอมลิปสติกไหม คงจะขายดีพี่ชอบความเป็นแฟชั่นของแอน เอาจริงๆ ความเป็นแฟชั่นของแอนคือการที่ไม่ต้องจับมา match แอนชอบอะไรที่มันง่าย แต่เป็นเสื้อผ้าที่ใส่ได้ในทุกๆโอกาส ถามว่าอยากทำไหมอยากทำชอบเพราะว่าเป็นคนชอบซื้อเสื้อผ้าชอบ อะไรอย่างเงี้ยชอบแนะนำชอบจัดแจง ช่วงนี้ยากมาก FC จากฮ่องกงทักทายได้นะคะ จากหลายๆสถานที่ ก็จริงๆเป็นคนที่ชอบสรรหา รู้ว่าอะไรที่แบบเหมาะหรือไม่เหมาะกับตัวเองอ่ะเป็นคนที่แบบนั้น แล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้ว่า คนนี้เหมาะหรือไม่เหมาะกับอะไร อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ ดูออก แต่ว่า ไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าเลยค่ะ สิ่งสำคัญเคยคิดว่าจะทำแบรนด์ผ้าขาวม้า เพราะว่าเป็นคนที่ชอบผ้าขาวม้า เป็นคนที่ชอบผ้าตารางมากๆ อะไรที่มันเป็นลายจุดเป็นผ้าตารางชอบ แล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยอยากทำแบบ ผ้าขาวม้าที่มันเป็นแบบของคือคนวัยรุ่นใส่ได้ แล้วก็เป็นแบรนด์ของตัวเองอะไรเงี้ย อันนี้เคยคิด แล้วก็เคยแบบอยากจะทำแบรนด์ผ้าไหมตัดชุดไหมอะไรเงี้ยกับคุณโมคุณแตงโมแซบเวอร์อะไรเงี้ย อยากทำ ส่วนน้ำหอม ก็มีเคยคิดว่าอยากทำน้ำหอมสายมูอ่ะ ดีไหม เอาแบบไปปลุกเสก ปลุกเสกเอง
โดยพระอาจารย์นั้นอาจารย์บอย
อาจารย์บอย <laughs> feel เหมือนชุดที่ใส่ เงาเงาแต่มีนั่นนี่ปะ FC จันทบุรีขอบคุณค่ะแม่ ทำแบรนด์เสื้อผ้าเด็กเพชรพลอย โอ้ย เพชรพลอยนี่ กำลังโตเนาะกำลังเลือก ทำเลยสนับสนุนพี่ชัยมาแล้ว โดนด่าเลยเมื่อวานล่ะ เห็นไหม โดนวีนเลย ส่งกำลังใจนะคะ คืนนี้ พี่หน่อยวังสามหมอ ทิพวรรณสวัสดีค่ะน้องน้ำแข็ง โอ้ยเธอฉันไม่ได้ถ่ายรูป คือรีบเดินเข้างานวันนั้น คือสิบอกว่าเฝ้า อันพี่มดเลี้ยวพิษ เลี้ยวพิษยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ แม่สวยมากกว่าฉัน อาศัยการแต่งหน้า ทีนี้ ก็เลยรีบเดินขึ้นไปในงานแบบทุกคนไม่บ่ได้ยางหอดพรมแดงน้ำเขายังวะ วันนี้โทรศัพท์ได้บ่ได้อยู่น้ำจากของแบบ แม้กระทั่งอยู่บนโลงก็ไม่รู้ว่าน้องนั่งอยู่ข้างหลังก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปจริง ๆ ติดตามนะคะ เดี๋ยวว่าว่างๆจะแอบแบบไปดู เผื่อมีคอนเสิร์ตจะจ้างมาดูคนเดียว แต่พี่แอนจัดคอนเสิร์ตบ่อยนะ ปีนี้จ้างศิลปินประมาณ10 คนได้ไหมนี่
เอาไป
ปีหน้ามาวันเกิดพี่แอนไหม อยากฟัง ชอบฟังเหมือนมักเพลงแรกที่แบบดังๆเพลงอย่างก่อนฮื้อตะกี้ เพลงอย่างก่อนฮื้อจำซื้อบ่ได้แต่ว่าจำลุคของการแต่งตัวได้ตอนนั้นผมสั้นแล้วบัดนี้จอยๆแล้วก็แบบใส่เสื้อลายมันเป็นสีขาวน้ำเงินสิแหม
บน
บัดนี้ คือเก่งแท้วะคนอย่างแบบแต่งเพลงเราแบบว่าร้องเพลงได้ ชื่นชอบจ้าบัดนี้เพิ่นนั่ง คือแบบ ปรับเปลี่ยนตัวเองแบบสวยขึ้นมากอะไรเงี้ยค่ะมันเลยแบบชอบคนแบบนี้ ชอบคน พัฒนา แม่ว่างๆปล่อยได้ได้ได้เดี๋ยวปล่อยเสื้อผ้านะ เออกูเป็นมากกว่าแล้วถูกต้อง แล้วแฟนก็หล่อด้วยนะ มันทำให้ผู้หญิงหลายๆคนมีแรงบันดาลใจอ่ะ ถ้ากลับไทยขอชนแก้วเจอกันจ้ะ กลับเดือนไหนอ่ะปืน
แบบพวกนี้มันสี
อันนี้เพื่อนแนนสมัยแบบเรียน ประถมด้วยกันเลยนะคะ คอมพีทมากหนูจากโอ้ย แอนอรดีหาเจอได้ทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็มีน้องคนหนึ่งที่เขาอยู่ที่วงน้ำแข็งค่ะเขาไป รายการซองไรเดอร์ใช่ไหมก็เลยรู้จักแบบโอ้จริงเหรอแล้วก็เพิ่งมารู้แต่เราเคยไปงานเดียวกันครั้งหนึ่ง มันเป็นงานกาชาดยโสธรจำได้แต่ว่าน้ำแข็งเล่นเปิดก่อน แล้วพอลงก็คือไม่ได้เจอกันเลยเพราะว่าวันนั้นไปกาชาดมา เสียดาย ไว้มาเจอกันนะคะ ส่งกำลังใจ มื้อนี้มีงานบ่จ้า รถทู่ มิดแกนบอ
บน
วันนี้คนดูเยอะ600นาแกนครพนมกุมนากุมภาวะกุมภาปี <laughs> ได้เอบีมาทำเลยค่ะชอบความแฟชั่นโอ้ยขอบคุณค่ะสิ้นปีมีคิวแถวร้อยเอ็ดไหมคะจะไปเยี่ยมญาติที่นั่น สิ้นปีเหรอ มาดูให้ สิ้นปีนี้เราจะมีงานที่ไหนบ้าง
เมื่อ ปรากฏเห็นอันนี้มันแบบหล่นเข้าไปใน ไม่เจอมัน
ธันวา
สีหนึ่ง
อุ๊ย
อยู่มัน
อาจจะได้เจอนะ
อืม ที่จะหากันก็ใช้อยู่ที่บ้าน
เพราะว่าอยู่อีสาน
มันไม่ บ
ขาหมูนางรองอร่อยพี่แอนชิมคำหนึ่งก็ได้ ได้ ขอแรงเธอไปสักที วันนี้ใส่ชุดสีขาว ออกกุ้งเผาราชพฤกษ์ขอบคุณมากค่ะพี่ โอ้ยรู้จักทิพย์วันด้วยเหรอครับอือหือ
มองบน
คุณเป็น FC สาวๆหรอ ทาปากทาปาก
ลองเลย
ขึ้นเที่ยงคืนครึ่งค่ะ แต่ไม่ได้ไกลมาก
ลอง
ก็เลย
มี
ไม่มี
ไม่ใช่ว่าไม่ไกลมากหรอกมันไปมันรถไม่ติดแล้วไง มันก็จะเดินทางแบบแป๊บเดียวประมาณ ชั่วโมงหนึ่งก็ถึง ใช้คำว่าสวย
มองตรง ตอนนี้หาน้ำยาอยู่นะครับเรา
ไปสักที ชุดจิ้งจอกขาวใช่ชุดจิ้งจอกขาวค่ะวันนี้ ดีใจมากเลยค่ะฤดูกาลน่าจะกันร้อยมีคิว เรนูนคร อ๋อได้เลย ทานข้าวเรียบร้อยค่ะ น้องตรีขอบคุณมากค่ะ
หน้าเสร็จแล้วเหรอ
เป็น FC น้องแอนมาตั้งแต่ปี59
มันไม่ ตัด ลองบนให้หน่อยเอโร ไหนเป็นไหน
ติดตามช่วงโควิดมากตอนนี้ติดเต้าแฝด หนูโทรหาลูก พี่หน่อยขอบคุณค่ะไปไหมพี่หน่อยวันนี้ อืมคนหนึ่งหัวคนหนึ่งปาก <laughs> กำลังใจ แต่มันรู้สึกมันสดชื่นเนอะเวลาเราไปออกกำลังกายมานิดนึงมันจะรู้สึกแบบ รู้สึกดีอ่ะ
เฟซ
อืม นิดนึงก็ยังดีอ่ะ แอนอรดีสื่อหุ้นหกมาหนักแห้งเลย ยืดใส่กูเหรอ
หนักจริง
แต่ว่าเด้งดึงอะบอกให้น้องมาเอาแล้ว หนูจะเอาตุ๊กตาเพชรพลอยไปบริจาคทุกคนตุ๊กตาที่แบบ พี่ๆน้องๆให้มามันเยอะมากแล้วมันอยู่ที่บ้านน่ะ ถ้าเกิดใครมี connection แบบว่า คืออยากได้ตุ๊กตา เอาไปแจกเด็กๆที่บ้าน หรืออะไรอย่างเงี้ยทักมาบอกหนูได้นะเดี๋ยวหนูแบ่งไปให้ แต่ว่า ตุ๊กตามันจะมีอยู่สองสามที่อ่ะก็คือที่บ้านนี้แล้วก็ ขอนแก่น ส่วนเสื้อผ้าส่วนหนึ่งหนูจะเอาไปโรงเรียนที่น้องหนูสอนอ่ะ เดี๋ยวหนูจะประมูลชุดร้องเพลงแล้วก็หาตังค์ไปช่วยน้องเขาเพราะว่าน้องก็ คือมันเป็นโรงเรียนบนเขาอะค่ะ
มันจะอยู่ยังไงมันอยู่อย่างนี้
ที่หนูเคยพูดอะ
อ๋อเสร็จแล้วมองบน อันนี้
พวกเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยเอาไปให้เด็กๆกางเกงวอร์มดีๆอย่างเงี้ย เยอะแยะ
มองบน
ตอนนี้อ้าย
อย่าเพิ่งยังไม่เกียร์ดอลลี่ก็แสดงออกนะคะ นี่
เกมความหยอง
เอานี่คุณใช้เพลงที่มีลิขสิทธิ์ อุ้ยมันจะตัดอีกแล้วอ่ะเพื่อนๆ ทำไมวะ
มองบน ไม่รู้ บน
มันไม่ให้เราเปิดเพลงอีกแล้วอ่ะ
บน นิรันดร์ผม
ได้ผึ่งเสร็จนี่ลั่นได้ผึ่งเสร็จ ให้เขาแล้วก่อน
มองบน
ดีค่ะอยากร่วมบุญได้เลย บางทีหนูอาจจะไม่ประมูลหรอกทุกคนแต่ว่าหนูอาจจะนั่งไลฟ์ สดร้องเพลงสัก2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนเปิดหมวกอ่ะ เปิดหมวกแล้วก็ร้องเพลงไปเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ทุกคนแบบโอนมาตามกำลังศรัทธา5 บาท10 บาท เอาไปช่วยน้องเดี๋ยวหนูจะให้เจทำรายละเอียดก่อนว่าเขาขาดเหลืออะไรบ้างแล้วเราต้องให้ตังค์เขาไปซื้ออ่ะ เราอาจจะไม่ได้ขึ้นไปมอบเอง แต่อย่างน้อยเราก็ ส่ง กำลังใจไป แล้วก็มีแผนว่า หนูอยากร่วมทำบุญกับโรงพยาบาลขอนแก่นเพราะว่าหนูยังไม่ได้ทำ
แม่มองบน
ในช่วงวันเกิด เมื่อกี้หนูก็ช่วย อะไรนะ กับ
อ่า
กองอะไรนะ ทหารนั่นไหม
กองพัน
หนูร่วมทำบุญกับ เขาเรียกว่าอะไรปะเดี๋ยว ที่อยู่อีสานใต้อะ ร่วมทำบุญไปอีก20,000 บาท ถามว่า20,000 บาทเยอะไหมสำหรับหนูมันเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่า หนูก็รวบรวมจาก เงินที่ทุกคนแล้วก็หนูก็ได้จากหน้าเวทีนั่นแหละ อะไรช่วยได้ก็ ช่วย ดี เพลงอะไรคะทราบไหม อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่กองกำลังสุนทรดี เป็นกอง เดี๋ยวจำไม่ได้ อ๋อ กับทางทีมงานแม่ทัพภาคสองค่ะ ทีมงานแม่ทัพภาคสองที่เขาใช้กำลังใช้หน่วยใช้กำลังที่เขาจะไปเสริมดูแลเขตชายแดน
ลงให้ไหม
ชายแดนของไทย ของทางอีสานใต้อะ กำลังเสริมกำลังก็บริจาคช่วยไป20,000เพราะเรายังไม่เคยทำเรายังไม่ได้ทำสักที ใช่ กี่บาทก็สำคัญไหมบางทีก็จะคิดว่าอุ้ยทำไมพี่แอนระดับพี่แอนทำไมทำน้อยจังคะอะไรอย่างเงี้ย